สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมต้นไม้นะครับ วันนี้มาชมบอนสีสวยๆนะครับ มาอัปเดตราคากันนะครับ บอนสีจะเข้าสู่หน้าหนาวหน้าหนาวนะครับ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ วันนี้มาชมบอนสีร้านพี่ปางบอนสีนะครับ อ่ามี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ขอมานะครับ อยากชมบอนสีนะครับ ก็วันนี้จัดให้เลยนะครับ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ มีหลากหลายราคานะครับ เดี๋ยวผมพามาชมราคาครับ มาพบกับพี่ปางพี่ปางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสามหกเก้าห้าสองห้าเก้าศูนย์ค่ะ
ครับ add ไลน์มาได้นะครับ
ค่ะ add ไลน์ได้
เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code มาก็ได้นะง่ายๆเลยนะครับ ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่ถ้ามีแต่ต้นเล็กแปดสิบบาทค่ะ ถ้ามีต้นใหญ่ด้วยก็ ร้อยหนึ่งแล้วก็บวกต้นละยี่สิบค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าถ้าใครอยากลด อ่า ค่าส่งลงก็เปลี่ยนกระถางได้ไหมครับอย่างนั้นถ้าเป็นกระถางใหญ่
ใช่ใช่จากจากกระถางแปดเป็นกระถางหกได้ค่ะ
ครับ เพราะว่าจะได้
แล้วมันก็จะถูกลง
ครับ น้ำหนัก เพราะว่ามีน้ำหนักนะครับ
ใช่
วัสดุจะมีแต่ใบก้ามปูนะครับ ค่อนข้างที่จะหนัก อ่า มาชมราคากันเลยครับ เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท ราคาว้าวๆเลยนะครับ
ค่ะ
สวยๆด้วย
ค่ะ อันนี้นาลีบูรพาค่ะ นาลีบูรพา
ป้ายสวยมากครับ
ป้ายสวยทุกต้นค่ะ
ตอน ตอนแรกผมคิดว่าสีกาญจนา
<laughs>
<laughs> เหมือนกันมากนะครับ
เออ
สวยๆแบบนี้เลย ห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ทุกต้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่ราคา
ค่ะ
ห้าสิบบาททุกต้นเลย
อันนี้สีเทพารักษ์ค่ะ
ครับ
อันนี้
อันเดียวกันไหมครับ
พญาดำรง พญาดำรงราชานุภาพ เนี่ยสองอันนี้จะอันเดียวกัน
สวยนะ
อ่า
แต่กัดสีคนละแบบ
อันนี้ตะวันชิงทบค่ะ อันนั้นเป็นบอนกาบมณี เอ่อพรมณีค่ะ อันนี้มันมณีจันทร์ค่ะ อันนี้กวนอิมค่ะ กวนอิมค่ะ เอ่อ อันนี้ก็บอนกาบ อืม
อันนี้ลืมชื่อ
มณีเมขลา
ครับ
อืม อันนี้พรพระแก้วค่ะ จะเป็นใบกลมนะคะ พรพระแก้ว อันนี้มณี
มณีดำรง
มณีนพรัตน์
นพรัตน์
ค่ะ
เพิ่งอ่านไปเมื่อกี้นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ตัวนี้เพิ่งเอามาใช่ไหมครับ
มณี เออ ใช่ใช่
นี่ยังสวยมากไม้ดำแดงนะครับ
อันนี้อสงไขยค่ะ
ไม้แรในตำนานนะครับ
ออสงไขย อันนี้ก็ มณีเอ่อพรมณีค่ะเป็นบอลกาบ
นาคราช
อันนี้พญานาคราชค่ะ อันนี้ เอ่อ
อืมอันนี้สวยจังเลยครับมันเหมือนใบใบไผ่ใช่ไหมครับ
เออ ใช่แต่เขามีชื่ออันนี้ เอ่อ กระเบนดำ กระเบนดำค่ะเป็นใบยาวเหมือนใบไผ่
สวยนะครับ
แต่ แต่เขายังจะสวยได้อีกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบสุดท้ายเขากำลังออกออกลายออกสีอยู่ค่ะ
แล้วก็ด้านในเป็นคุณหญิง
แล้วก็อันนั้นคุณหญิงค่ะ คุณคุณหญิงถ้าโตมาก็สวยค่ะจะ นั่นน่ะตอนโตเขาค่ะใช่
นะครับ
แล้วก็ อันนี้มณีล้อมเพชรค่ะ ด่างสวยตั้งแต่เด็กเลย อันนี้ ดารานพรัตน์ค่ะกลุ่มนี้จะดารานพรัตน์ค่ะ
ดารานพรัตน์ราคาวาวมากห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้คิดเป็นเมื่อก่อนเนาะแพงมากครับตัวนี้
เออแพงมากดาราแต่ก่อนอันนี้อันนี้รวยล้นฟ้าค่ะ อันนี้อินทรชิตหน้าทองค่ะ ค่ะจะสวยตอนโตเขาจะออกลายตอนโต
อ่ามีต้นโตไหมครับ
ต้นโตมีค่ะแต่อยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพาไปชมนะครับ
อันนี้ชมพูทวีปค่ะ อันนี้ทองสยามค่ะ ทองสยามอันนี้ศิลาเพชรค่ะศิลาเพชรตอนโตก็สวยมาก ค่ะนี่ศิลาเพชรศิลาเพชร อันนี้หนุมานคลองเมืองค่ะ อันนี้ก็หนุมานคลองเมือง อันนี้นางลากสดค่ะ นางลากสดโตมาก็สวยค่ะ อันนี้เอ่อ อะไรนะ
อันนี้
เอ่อ
กวนอูกวนอะไร
กวนอูเออ
กวนอูใช่ไหมครับ
เออ ข้างๆกันนั่นเออ สีปราด
สีปราด
ค่ะ
โตขึ้นก็สวยนะครับตัวนี้
ค่ะ อันนั้นก็ตะวันชิงครบดำๆอ่ะอันนี้หลวงราชเสน่หามีสองต้นในกระถางนะคะหลวงราชเสน่หา ค่ะ แล้วก็มีอันนี้ อืม
บัวสวรรค์ไหมครับ
บัวสวรรค์ค่ะต้นห้าสิบบาทค่ะ เขาจะสวยตอนโตนะ เอ๊ะต้นโตเขาโอนอ๋อนี่เนี่ยเวลาโตมาเขาจะสวยอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ
สวยมากครับ ตัวนี้น่าสะสมเลยนะครับ
ใบกลมสวยมาก
ตัวนี้ดาราก็ถือใช่ไหมครับ ที่เห็นเขาฮิตๆกัน
เออ
เห็นบอกว่าดาราถือนะครับตัวนี้
อันนี้เจ้าสาวค่ะ เจ้าสาวโตมาก็สวยมากค่ะ อันนี้ก็เจ้าสาว อันนี้ เอ่อ พญามุจลินค่ะ เป็นบอนกาบ โตมาเขาจะเริ่มออกลาย แล้วก็จะเป็นเหมือนกับหัวพญานาคสวยมากค่ะ มีต้นเดียวนะคะพญามุจลิน อันนี้ เอ่อ สีเลิกงามค่ะ สีเลิกงามโตมาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ สีเลิกงาม
ห้าสิบบาทนะครับ อ่า ราคาห้าสิบบาทหมดแล้ว
ค่ะ
ต่อไปครับ
อัน อันนี้ก็ห้าสิบ แต่จะเปลี่ยนกระถางไปให้นะ อันนี้มันกระถางหก ถ้าใครรับก็จะเปลี่ยนเป็นกระถางสี่นิ้วไปให้ <laughs> มันหนักมาก อัน อันนี้สัจธรรม อันนี้เงินแสนค่ะ
ห้าสิบบาทคุ้มๆเลยนะครับ
ค่ะ
หมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ห้าสิบบาท ต่อไปราคาขยับขึ้นไปอีกเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ หนึ่งร้อยบาท อันนี้พันดาวค่ะ จะมีสองต้นในกระถางนะคะ พันดาว พันดาวหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทไม่แพงเลย มีสองต้นนะครับ คุ้มๆเลย
อันนี้จตุรเทพค่ะ หนึ่งร้อย เป็น อันนี้เป็นบอนกาบ อันนี้ดารานพรัตน์ค่ะ หนึ่งร้อย ค่ะ
ถูกนะครับ ถูกมาก หนึ่งร้อยบาท
อันนี้กระทุ่มแพ้วค่ะ เป็นใบกลม dark dark หนึ่งร้อย อันนี้ศิลาเพชรค่ะ ศิลาเพชร หนึ่งร้อยค่ะ อันนี้ขุนหลวงโกษาค่ะ เป็นไม้เก่า เป็นไม้เก่าขุนหลวงโกษาหนึ่งร้อยค่ะ
สีมีความขลังมากเลยนะครับ
เออขุนหลวงโกษาอัน
ไม้
อันนี้ก็หลวงโกษาค่ะ อันนี้ เพชรมณฑลค่ะ อันนี้เพชรมณฑลก็หนึ่งร้อยค่ะ อันนี้เอ่อ สมปรารถนาค่ะ มีสองสามต้นในกระถางนะคะ หนึ่งร้อยค่ะ อันนี้มนเทียนทองค่ะ ไม้เขาจะเป็นทรงนี้ ทรง หนึ่งร้อยค่ะ อันนี้ เมืองนครชุมค่ะ มีสองต้นใหญ่ๆในกระถางค่ะ หนึ่งร้อย จะมีใบมีตำหนิหนึ่งใบนะคะ อันนี้ซับพูนผลค่ะ เป็นไม้ด่างไม้แลเก่าค่ะ หนึ่งร้อยค่ะ
สวยมากครับ ป้ายสวยนะครับตัวนี้
อันนี้น้ำเมืองนนท์ค่ะ สองต้นในกระถางนะคะ หนึ่งร้อยค่ะ
คุ้มมาก ไซส์ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
ใบเท่ากับจานได้เลยครับตัวนี้
อันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะ หนึ่งร้อยค่ะ โอเคหนึ่งร้อยจะหมดแค่นี้ละค่ะ
แล้วก็มาต่อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อืม
อันนี้เริ่มจากอสงไขยใช่ไหมครับ
อสงไขยใช่กระถางแปดนิ้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้พรหมพิมานค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบมันจะมีกลุ่มนู้นนะคะอันนั้นทั้งหมดเลยตรงนั้นกระถางแปดนิ้วทั้งหมด
อ๋อครับผม อันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้เอ่อทิพวารีค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็
ค่ะอันนี้เจ้าสาว อันนั้นพรพรมณีพรพรมณีนี่มีสองต้นนะคะสองต้นใหญ่ๆเลย อันนี้คุณหญิงค่ะ อันนั้นโบ
โวเคโนเหรอครับ
ใช่
อันนี้อู้โวเคโนก็ร้อยห้าสิบเหรอครับ
ใช่
โอ้สวยมาก
โบเคโนร้อยห้าสิบ
เมื่อก่อนแพงมากเลยนะครับตัวนี้ อันนี้คือไซส์นี้ ราคาดีมากร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ ถัดไปนั่นก็เป็นบอนกาบอ่าตีเพชร ตีเพชร
ชื่อเพราะมากครับ
ร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็อันนี้ตะวันชิงทบค่ะ มีสองหน่อสองหน่อกับหนึ่งต้นใหญ่ค่ะร้อยห้าสิบเหมือนกัน อันนี้มณีล้อมเพชรแผงค่ะ ร้อยห้าสิบ
นี่ไซส์เล็ก
แต่แต่อันนี้มณีล้อมเพชรธรรมดาที่ไม่แผงค่ะร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ
อันนี้มณีเมฆขลาค่ะเป็นบอนกาบเหมือนกัน ร้อยห้าสิบ
แล้วก็เอออันนี้อันนี้ไปแล้วอันนี้อันนี้ยังนะครับ
เออ อันนั้นคุณหญิง
เป็นหญิงก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เออร้อยห้าสิบ
มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับ
แต่แต่ต้นนี้สีปาด มีหนึ่งต้นใหญ่กับสองหน่อ ร้อยแปดสิบค่ะ ร้อยแปดสิบ อันนี้โวเคโนมีสามหน่อค่ะ กับต้นหนึ่งใหญ่ๆเลยอันนี้สองร้อยค่ะ อันนี้เจ้าสาวค่ะกระถางแปดค่ะอันนี้ก็สองร้อยสองร้อยยี่สิบค่ะ อันนี้ชายชนค่ะกระถางแปดค่ะ สองร้อยค่ะ
แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็สองร้อยจะมีนางรากสดด้วยค่ะ แล้วก็อ่า
นางรากสดมีสองกระถางนะครับ
เออมีสองกระถางแล้วก็อะไรนะสีเลิกงามก็สองร้อยค่ะ
อ๋อไซส์ไซส์แม่พันธุ์ก็ขายนะครับสองร้อยบาทนะครับ
ใช่
ตัวละห้าสิบก็มีครับ
อ่า แล้วก็
ผมพี่มาเหรอครับตอนนี้
พรมพรมพิมานพรมพิมานอันนี้จะเป็นสองต้นใหญ่ๆเลยนะคะ สองต้นใหญ่ๆเลยอันนี้ก็สองร้อยค่ะ อันนี้พันดาวค่ะ พันดาวก็สองร้อยค่ะ กระถางแปด หัวใหญ่ค่ะ
เนี่ยแต่สวยๆแต่ผมชอบตัวนี้มากเนี่ยผมชอบตัวนี้
อันนี้ <coughs> ศิลาเพชร โตสุดแล้วสวยมากต้นนี้ ค่ะ ศิลาเพชรอันนี้จะสองร้อยเก้าสิบนะคะ
สวยมาก
มีหัวค่ะหัวใหญ่แล้ว ค่ะ อันนี้อินทรชิตหน้าทองค่ะ ฟอร์มกอค่ะ มีประมาณห้าห้าต้นค่ะ ทั้งหน่อด้วยทั้งต้นใหญ่ด้วยสองร้อยค่ะ อันนี้กวนอิมค่ะ มี สองหน่อค่ะ กับกับสามต้นใหญ่สองร้อยค่ะ อันนี้ก็อินทรชิตหน้าทองฟอร์มกอเหมือนกัน อันนี้ <coughs> สองร้อย
นี่นะครับ ตัวนี้ไปยังครับอ้อเอานี้ก่อน
อัน ยังอันนั้น
เอานี้ก่อนก็ได้ครับ
อันนี้ กวนอูค่ะ ฟอร์มกอเหมือนกันมีสี่ห้าต้นสองร้อยค่ะ
ครับสองร้อยบาท
อันนี้หลวงราชเสน่หาร้อยห้าสิบค่ะ
ราคาดีงามมากครับ มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าคุ้มมาก สมราคาทุกต้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจบอนสีสวยๆนะครับ ไปปลูกนะครับ ประดับบ้านนะครับ จัดสวนสวยๆนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ จัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ยังไงก็ติดต่อหาอ่าสวนพี่ปางได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ